สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนแล้วก็ผู้ติดตามชมคลิปของกศน.อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพบในรายวิชาทักษะการประกอบอาชีพ อช หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับประถมศึกษาในครั้งที่สองนะคะ โดยครูหน่อยหทัยทิพย์เชยกำเนิดนะคะ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนค่ะ
ค่ะ ครูพลอยณภัสหนุนดี ครูกศนตำบลบ้านปึกค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ เราก็จะมา เอ่อ ใกล้ ใกล้ที่จะพบกลุ่มจะครบแล้วนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
ค่ะ
สิบเจ็ด แล้วนะคะ
ค่ะ
เราพบกลุ่มกันแค่ สิบแปด ครั้งเหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ
สิบแปด ครั้งค่ะ
ก็จะมีการสอบแล้ว นักศึกษาทุกคนตั้งใจชมคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มในบทที่สาม การจัดการการผลิตหรือการบริการ ซึ่งประกอบด้วยเรื่องที่หนึ่ง การจัดการเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพ เรื่องที่สอง การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในการผลิต เรื่องที่สาม นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการ เรื่องที่สี่ ก็จะเป็นการจัดทำแผนการจัดการการผลิตหรือการบริการนะคะ ค่ะเรามาดูถึงการจัดการเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพนะคะ ในการจัดการนั้นจะมีขั้นตอนตามมาตรฐาน ข้อกำหนดและข้อควรปฏิบัตินะคะ ก็คือ หนึ่ง การสร้างความคิดในการทำผลิตภัณฑ์นะคะ เราจะต้องดูว่าคุณสมบัติของการทำผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ เอ่อ จะทำผลิตภัณฑ์ในเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็จะต้องมีปริมาณความต้องการของลูกค้าเท่าไหร่นะคะ อันที่สองนะคะ ต้องกำหนดความต้องการและปัญหานะคะ กล่าวคือเราต้องรู้ว่าการผลิตภัณฑ์ แต่ละอย่างนั้นสามารถแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ให้กับผู้บริโภคนะคะ ได้ทั้งในด้านบริการ แล้วก็มีความสะดวกสบาย ความสนใจในการที่จะ สินค้านั้นนะคะ ที่จะสนใจในการเลือกสินค้านั้นนะคะ ในการเลือกผลิตภัณฑ์หรืออาชีพนะคะ เป็นการพิจารณาความต้องการนะคะ ของตนเองว่าเหมาะสมและสามารถสร้างกำไรในการดำเนินงานนะคะ แล้วก็จะต้องรู้จักการหา นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการพร้อมที่จะทำผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ สาม การทดสอบการผลิต นะคะ เป็นการพัฒนาในด้านความคิดของตนเองเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ตนเองสร้างขึ้นนะคะ เอ่อ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในผลิตภัณฑ์ที่ตนเอง เอ่อ อย่างเช่นกำหนดสินค้าว่าตราสินค้าจะเป็นแบบไหนนะคะ มีความ เอ่อ ให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีความโดดเด่นในเรื่องใดนะคะ เราจะต้องสร้างผลิตภัณฑ์นั้นขึ้นมา ให้ตรงกับความต้องการของ เอ่อ ผู้ที่จะซื้อสินค้านั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ เราสร้างขึ้นน่ะเชื่อถือได้หรือไม่ นะคะ สอง ผลิตภัณฑ์นั้นเป็นที่ต้องการนะคะ หรือว่าจะแก้ปัญหาตอบสนองความพอใจของผู้บริโภคหรือไม่ สาม ผู้ใดหรือก็เป้าหมายที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์นั้น เป็นใครบ้างนะคะ สี่ ราคานั้นที่เรากำหนดไว้เหมาะสมกับคุณภาพหรือปริมาณของผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นหรือไม่ นะคะ มาตรฐานของสิน ผลิตภัณฑ์สินค้านั้นก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ มาตรฐานนั้นเป็นเกณฑ์ในการ พิจารณาผลิตภัณฑ์นะคะ หรือสินค้าเพื่อการรับรองว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้านั้นมีคุณภาพที่แจ้งไว้ตามมาตรฐานของอุตสาหกรรมหรือไม่นะคะ มาตรฐานระบบอุตสาหกรรมนั้นก็เป็นคุณภาพคือ ไอ เอส โอ เก้าพัน นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ต้องการรับรองคุณภาพนะคะ มาตรฐานอันที่สองนะคะ ก็เป็นการ มาตรฐานทางสิ่งแวดล้อมนะคะ จะเป็น ไอ เอส โอ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ เป็นการรับรองมาตรฐานสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ จะต้องมี ที่กำจัดขยะนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็จะได้ รับรองมาตรฐานนี้นะคะ อันที่สามมาตรฐานข้อกำหนดทั่วไปนะคะ ก็ว่าด้วยความสามารถในห้องปฏิบัติการ นะคะ ห้องปฏิบัติการทดสอบของมอก หนึ่งพันสาม นะคะ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ เป็นมาตรฐานที่สร้างความเชื่อมั่นนะคะ ก็กล่าวคือ หลังจากที่การทดสอบแล้วห้องปฏิบัติการนะคะ ว่าเป็นที่ยอมรับในผลการทดสอบ หรือทดสอบเทียบกัน ระหว่างประเทศแล้วนะคะ ก็จะช่วยในการแก้ปัญหา หรือวิกฤตการณ์นะคะ ที่เป็นข้อตกลงที่ให้เกิดกับการค้า นั้นๆได้นะคะ ความสำคัญและประโยชน์ของเครื่องหมายมาตรฐานนะคะ ในตัวนี้นะคะ ความสำคัญอันดับหนึ่งก็คือนะคะ เครื่องหมายมาตรฐานนั้นเป็นเครื่องหมายทั่วไปที่จะพบในสินค้านะคะ หรือผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นเพื่อความมั่นใจของผู้บริโภคนะคะ ก็คือ หนึ่ง มีคุณภาพตรงตามมาตรฐาน สอง ปลอดภัยในการบริโภค สาม ราคาเหมาะสมนะคะกับคุณภาพ สี่ ผู้ซื้อได้รับความเป็นธรรมนะคะ ประโยชน์ของเครื่องหมายมาตรฐานนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปลอดภัยนะคะในการใช้งานหรือก็ผู้บริโภคสินค้า สอง สะดวกประหยัดเงินและเวลาใช้ในการเลือกซื้อสินค้านะคะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาตรฐานเป็นสินค้าที่สามารถใช้ทดแทนนะคะ และมีมาตรฐานใกล้เคียงกันได้ สาม ได้รับความยุติธรรมในการซื้อสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเหมาะสมกับราคา แล้วก็เหมาะสมกับการเลือกซื้อตามความต้องการนะคะ สี่ สามารถซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ และเหมาะสมกับการใช้ประโยชน์อย่างถูกต้อง ห้า สามารถทดแทนชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ชำรุดนะคะ ได้สะดวกและรวดเร็ว ไม่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ อุปกรณ์ใหม่ทั้งชุดนะคะ เนื่องจากอุปกรณ์บางชนิดสามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือข้อหกนะคะ ซื้อส่วนประกอบและอะไหล่ที่ต้องการปรับเปลี่ยนได้ง่าย เนื่องจากอุปกรณ์ที่ที่มีให้ใช้นั้นนะคะ มีขายอยู่ทั่วไปนะคะ ในหัวข้อต่อไปนะคะ ในหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตนะคะ ในปัจจุบันแล้วเนี่ย มนุษย์ต้องการความสะดวกสบายนะคะ พวกเราเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการช่วยเหลือหรือว่าประกอบงานอาชีพได้นะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ นวัตกรรมเทคโนโลยีในการผลิตนั้นนะคะ เรามาดูว่านวัตกรรมนั้นหมายถึงอะไรนะคะ นวัตกรรมก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อช่วยเหลือนะและอำนวยความสะดวก พัฒนางานได้ดีนะคะ ทั้งคุณภาพและปริมาณตามความต้องการของผู้บริโภคหรือผู้รับบริการนะคะ เช่นในการทำเครื่องมือนะคะอัดปุ๋ยน้ำนะคะ จะใช้กับต้นพืชให้ในดินเนี่ยมีการประหยัดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะใช้ปุ๋ยกับพืชที่สามารถใช้ได้ เต็มที่นะคะ ไม่มีการสูญหายจากการช้าล้างและการระเหยหายไปนะคะ เทคโนโลยีนะคะหมายถึงการนำความรู้ทักษะ และทรัพยากรมาสร้างวิธีการ หรือสิ่งของเครื่องใช้ หรือการนำวิธีการโดยผ่านกระบวนการเพื่อการแก้ปัญหา สนองความต้องการนะคะ หรือเพิ่มความสามารถในการทำงานนะคะ หลักการในการเลือกนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะ ในการผลิต ก็จะมีหลักการคือ หนึ่ง เลือกขนาดที่เหมาะสม นะคะกับงาน สอง ใช้งานราคาถูกและมีประสิทธิภาพ สาม สามารถใช้วัตถุพื้นบ้านหรือวัสดุท้องถิ่นได้นะคะ สี่ ให้ผลคุ้มค่า ห้า มีความสะดวกในการใช้งาน หก ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ และธรรมชาติสิ่งแวดล้อม กระบวนการทางนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะ การผลิต หนึ่ง ระบุปัญหาความต้องการ สอง รวบรวมข้อมูลหรือความรู้เพื่อแสวงหาวิธีการแก้ปัญหา สาม เลือกวิธีการในการแก้ปัญหา สี่ วางแผนกำหนดวิธีการเพื่อแก้ปัญหา ห้า ปฏิบัติงานหรือสร้างสิ่งของเครื่องใช้ หก ทดสอบนำผลงานมาใช้ประโยชน์ เจ็ด ปรับปรุงพัฒนาผลิตผล ของงานที่สมบูรณ์นะคะ ประโยชน์ของนวัตกรรมนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ปรับปรุงคุณค่าทางโภชนาการ สอง ให้พืชมีความทนทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืชได้ สาม ให้พืชมีความทนทานต่อความแห้งแล้งและอุณหภูมิสูงหรือต่ำ สี่ ยืดระยะเวลาการสุกของพืชผักผลไม้ ห้า ทำให้สัตว์ผลิตโปรตีนที่มีคุณค่าสูงขึ้น หก ปศุสัตว์ที่ให้เนื้อมีโปรตีนหรือยาปะปนอยู่นะคะ เจ็ด การให้วัคซีนแก่มนุษย์นะคะในรูปของ เอ่อผลผลิตที่ในเอ่อ ในใบที่พืชที่กินพืชได้นะคะ เรื่องที่สามนะคะเรามาดูว่าการลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการนั้นนะคะ จะ ทำอย่างไรกันบ้างนะคะ การผลิตนะคะมีความจำเป็นนะคะในการที่เราจะต้องลดต้นทุนในการผลิตและการบริการนะคะว่าเพื่อให้ราคาสินค้าและการบริการนั้นต้องเหมาะสมนะคะเป็นที่สุดพึงพอใจของผู้บริโภคนะคะหรือผู้รับบริการนะคะตลอดจน แล้วก็ในการจำหน่ายนะคะ สินค้านั้นได้อย่างเหมาะสม การลดต้นทุนการผลิตนั้นนะคะจะต้อง เอ่อมีคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดีด้วยนะคะไม่ด้อยลงนะคะ ในการผลิตต้นทุนนั้นนะคะ ผู้บริการหรือผู้ประกอบการมีความจำเป็นจะต้องปรับปรุงโครงสร้างนะคะ ในการประกอบการธุรกิจต่างๆนะคะเช่น ค่าจ้างแรงงาน ต้นทุนในการวัตถุดิบนะรายการสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ต้องมาคิดถึงคู่แข่งให้มากขึ้นนะคะ ปัจจัยในการลดต้นทุนการผลิตนั้นนะคะอย่างเช่น เจ้าของธุรกิจนั้นต้องมีนโยบายนะคะว่า โครงการเพื่อลดต้นทุนการผลิตนั้นจะต้องลดอย่างจริงจังนะคะชัดเจนและต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ต้องสร้างจิตสำนึกพนักงานให้มีให้มีมีจิตใจมีคุณธรรมนะคะในการบริการและการจัดการนะคะ แล้วก็ต้นทุนในการผลิตสินค้านั้นนะคะจะต้องประกอบ ประเภทเดียวกันนะคะ ต้นทุนจะต้องไม่เท่ากับการลดต้นทุนที่ไม่ใช่ว่าจะต้องนำทำให้คุณภาพของสินค้า นั้นนะคะ ต้องลดลงไปด้วยนะคะ ความปลอดภัยนะคะในเรื่องของพนักงานก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะโดยที่เราจะต้อง ดูแลความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดนะคะของ ผู้ที่จะ มาทำการผลิตสินค้าที่เราจะผลิตออกไปนั้นต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพนักงานด้วย นะคะขวัญกำลังใจนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ นายจ้างนะคะจะต้องมีให้กับลูกจ้างโดยที่สวัสดิการต่างๆนั้นควรมีบริการมีให้กับพนักงานที่ทำงานอย่างเต็มที่นะคะสิ่งแวดล้อมนะคะก็ดูว่าคุณภาพชีวิตในการทำงานนั้นเจ้าหน้าที่บางธุรกิจนะคะก็จะมีเกี่ยวกับมาตรฐานในการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ การจรรยาบรรณนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเราจะต้องมี จรรยาบรรณในการให้การบริการนะคะแล้วก็ การลดต้นทุนเนี่ยนะคะเราจะใช้หลักการวงจรของ พี ดี ซี เอ นะคะ P นั้นก็หมายถึง planning นะคะเป็นกิจกรรมเป็นโครงการเป็นการลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการ นะเรามาดูตัว D นะคะ D ก็หมายถึงการปฏิบัติงานและตั้งมาตรฐานในการดำเนินงาน นะคะ C ก็คือเช็ค นะคะเป็นการตรวจสอบนะคะในการทำกิจกรรมโครงการนั้น A action นะคะก็เป็นการปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น นะคะ เรามาดูในเรื่องที่สี่นะคะในบทนี้เป็นเรื่อง เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือว่า จัดทำแผนนะคะในการจัดการผลิตหรือการบริการนะคะ ปัจจัยการจัดทำแผนในการจัดการผลิตหรือการบริการนั้นนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง เลือกทำเลที่ตั้งของโรงงานนะคะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ในสถานที่ตั้งของโครงโครงการนั้นจะต้องเหมาะสมนะคะ มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต้องเลือกทำเลนะคะที่จะประกอบกิจการนั้นนะคะ เอ่อ ให้ไม่ให้ประสบปัญหาต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นถ้าหากขาดขาดแคลนคนงานแรงงานนะคะ ค่าใช้จ่ายในการขนส่ง ขาดแคลนทรัพย์สินนะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่มีความจำเป็นในการผลิตนะคะ เราจะต้องดูทำเลในการที่ตั้งให้เป็นอย่างดีนะคะ แหล่งวัตถุดิบก็สำคัญนะคะว่าในการเลือกทำเลแล้วที่ตั้งแล้วสถานประกอบการนั้นแล้ว เราจะต้องคำนึงถึงวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมในการผลิตต่างๆ เพื่อความสะดวกในการจัดหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพดี ราคาถูกประหยัดนะคะ รวมถึงค่าขนส่งที่ไม่แพงเกินควรด้วยนะคะ แรงงาน แรงงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้ในการผลิตและบริการนะคะ แรงงานก็จะมีสองประเภท คือแรงงานที่มีลักษณะความชำนาญ ชำนาญงานนะคะ แล้วก็แรงงานทั่วไปนะคะ ถ้าผู้ประกอบการต้องการแรงงานที่มีทักษะความชำนาญ จะต้องเลือกตั้งสินค้า เอ่อ สถานประกอบการที่อยู่ใน ในเมืองนะคะ ส่วนใหญ่หรือบริเวณใกล้เคียงนะ จะต้องมีแรงงานทั่วไปที่สามารถจัดตั้งสถานประกอบการได้นะคะ เอ่อ ในต่างจังหวัดก็สามารถที่จะหาแรงงานได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ ค่าขนส่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะเลือกตั้งทำเลนั้นสถานประกอบการจะต้องมีขนส่งดังนี้นะคะ ก็คือค่าขนส่งวัตถุดิบนั้นนะคะ เราจะต้องหาวัตถุดิบจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ค่าขนส่งในสินค้าเพื่อจัดเก็บนะคะ แล้วก็ค่าขนส่งขนส่งเพื่อสู่ผู้บริโภคนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกหรือสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่น น้ำ ไฟฟ้า ถนนนะคะ การสื่อสาร สถานพยาบาลนะคะ สถานีตำรวจนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการจัดทำแผนตรงนี้ นะคะและที่สำคัญนะคะประการหนึ่งก็คือ เงินทุนค่ะ เงินทุนนั้นก็หมายถึงเงินที่เราจะต้อง มาจัดหามาเพื่อในการลงทุนดำเนินการประกอบกิจการนะคะเพื่อหวังผลกำไรนะลงทุนจะต้องเป็นปัจจัย สำคัญในการดำเนินธุรกิจนะคะตั้งแต่เริ่มลงทุนนะคะ ประกอบธุรกิจจนกว่าที่จนเสร็จสิ้นในการที่เราจะส่งถึงผู้บริโภคได้ นะคะประเภทเงินทุนก็จะมีเงินทุนคงที่นะคะก็คือ องค์กรจัดหา มาเพื่อใช้ในการจัดหาสินสินทรัพย์ที่ถาวรนะคะก็หมายถึงสินทรัพย์ที่ การใช้งานมากเกินหนึ่งปีขึ้นไป นะคะเช่นค่าจ้างเกี่ยวกับการ เลือกทำเลที่ตั้งนะคะ ก็จะมีค่าจ้างแรงงานค่าขนส่งค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะตรงนี้ก็เป็น เงินทุน คงที่ส่วนเงินทุนหมุนหมุนเวียนนะคะเป็นเงินทุนที่ องค์กรจัดหาเพื่อใช้ดำเนินการ จัดหาสินทรัพย์หมุนเวียน นะคะซึ่งหมายถึง สินทรัพย์ที่มีอายุใช้งานต่ำกว่าหนึ่งปี นะอย่างเช่น วัตถุวัตถุดิบในการผลิต นะคะวัสดุสิ้นเปลืองนะคะค่าแรงงานค่าขนส่งค่าโฆษณา ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์สิ่งนี้เป็นต้นนะคะ ลำดับต่อไปลองมาดูในหัวข้อของบทที่สี่ นะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับบทที่สี่นะคะจะเป็นในเรื่องของการตลาดนะคะ เรื่องที่หนึ่งการจัดการการตลาดนะคะเรื่องที่สองจะเป็นการจัดทำแผนการตลาด ค่ะเรามาดูในเรื่องของที่หนึ่งนะคะการจัดการการตลาดนะคะการจัดการตลาดก็จะมีความหมายอยู่ว่าการดำเนินกิจกรรมต่างๆที่จะทำให้สินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคหรือผู้ใช้โดยวัตถุประสงค์เพื่อความพึงพึงพอใจของผู้บริโภคจะแบ่งออกเป็นห้าหัวข้อนะคะชนิดของการตลาดในชุมชนจะมีดังนี้ หนึ่ง ตลาดท้องถิ่น สอง ตลาดเช้าในท้องถิ่น สาม ตลาดนัดท้องถิ่น สี่ ตลาดสดเทศบาล ห้า ห้างสรรพสินค้า ตลาดตลาดทั้งหมดห้า ห้า ห้าชนิดนี้ก็จะแบ่งออกเป็นว่าอย่างตลาดท้องถิ่นใช่ไหมคะก็จะมีตลาดนัดในชุมชนที่บ้านเรานะคะแล้วก็ครูจะยกเป็นตัวอย่างนิดๆนะคะไม่หมดห้าของห้าข้อนะคะอันที่สองก็จะเป็นตลาดนัดสดเทศบาลที่เราเห็นอยู่ที่เป็นอาคารใหญ่ๆนะคะคือจะเป็นของในส่วนของเทศบาลจัดตั้งขึ้นมานะคะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าที่ตัวนักศึกษาได้ไปเดินตามห้างที่อยู่หน้าห้างลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะค่ะในหัวข้อของการจัดการการตลาดนะคะก็จะมีสามหัวข้อใหญ่นะคะเรามาดูในเรื่องของความหมายการจัดการการตลาดนะคะการสร้างการรับรู้ระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความต้องการสินค้าและสินค้า และลูกค้าตัดสินใจซื้อได้นะคะ การจัดการการตลาดประกอบไปด้วยสิ่งต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง การโฆษณา ก็คือการสื่อสารโดยการใช้สื่อต่างๆ ที่ไม่ใช้ตัวบุคคลนะคะ และมีค่าใช้จ่ายในการโฆษณา เช่น วิทยุโทรทัศน์ สิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะ สอง การประชาสัมพันธ์ ก็คือกิจกรรมต่างๆ ที่สร้างความน่าเชื่อถือ และสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ สาม การวิจัยการตลาด เป็นสื่อหรือเครื่องมือที่ใช้สำหรับค้นหาข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทางการตลาดได้นะคะ ส่วนตรงนี้ในในการวิจัยการตลาดเนี่ยเป็นเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่นักลงทุนหรือนักการตลาด เขาจะต้องวิเคราะห์ในเรื่องของการตลาด และจะถึงจะประสบความสำเร็จในด้านนี้นะคะ มาดูในเรื่องของขั้นตอนการการจัดทำวิจัยการตลาดประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆนะคะ หนึ่ง การกำหนดข้อมูลที่ต้อง ค้นหา สอง กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ สาม กำหนดแบบฟอร์มสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ กำหนดระเบียบวิธีการสุ่มตัวอย่าง ห้า กำหนดขั้นตอนวิธีดำเนินการเก็บข้อมูลต่างๆ หก การวางแผนพัฒนางานสำหรับประมวลข้อมูล เจ็ด การวางแผนพัฒนางานสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล แปด กำหนดการจัดเตรียมรายงานเพื่อนำเสนอผลการวิจัยต่อฝ่ายการจัดการ สี่ การส่งเสริมการขายหรือกระบวนการเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการตลาดในภาพรวมเพื่อให้เห็นถึงส่วนของการตลาดที่แตกต่างกัน ห้า การทำฐานข้อมูลของลูกค้า สิ่งสำคัญนี่เลยนะคะ การทำฐานข้อมูลของลูกค้า เพื่อเราจะได้รู้ลูกค้า มีประเภทไหนบ้างนะคะ เรามาดูประโยชน์ของการทำฐานข้อมูลลูกค้านะคะ คือ การใช้การปรับปรุงกลยุทธ์การตลาด โดยการวิเคราะห์และออกแบบกลยุทธ์ให้ถูกต้อง นะคะ สอง สามารถมีกลวิธีการพบพบลูกค้าก่อนหลังด้วยวิธีต่างๆ สาม สามารถปรับ ส่วนผสมการตลาดที่ถูกต้องได้ประสิทธิภาพหลายแง่มุมยิ่งขึ้นโดยใช้กลยุทธ์เชิงรวมถึงจะได้ผลนะคะ สี่ สามารถเพิ่มคุณภาพศิลปะการปฏิบัติตามผลการตลาดโดยเฉพาะการโน้มน้าวชักจูงและการสร้างอิทธิพลเหนือผู้บริโภคนะคะ สี่ สามารถเพิ่มคุณภาพของศิลปะการบริการปฏิบัติตามผลการตลาด โดยเฉพาะการโน้มน้าวชักจูงและการสร้างอิทธิพลเหนือผู้บริโภค มาดูหัวข้อเนี่ย ที่หกนะคะ จะเป็นในเรื่องของการกระจายสินค้านะคะ การกระจายสินค้าเป็นการเคลื่อนย้ายสินค้าที่พร้อมขายไปสู่ผู้บริโภค ผู้ประกอบผู้ประกอบการผลิตสินค้าเพื่อการจัดจำหน่าย เรามาดูในเรื่องของที่สอง การจัดทำแผน จัดการการตลาดนะคะ จะประกอบไปด้วย สี่ หัวข้อนะคะ ดังนี้ หนึ่ง การวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด ประกอบไปด้วย หนึ่ง การเจาะการตลาด ก็คือพยายาม เพิ่มยอดขาย โดยเฉพาะเข้าสู่ตลาดใหม่ๆมากขึ้น สอง การพัฒนาตลาดก็คือวิธีการเพิ่มยอดขายของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันให้ขยายตัวเข้าสู่ตลาดใหม่ สาม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือการเพิ่มยอดขายโดยวิธีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์เก่าขึ้นมาใหม่ สี่ การขยายชนิดผลิตภัณฑ์ก็คือการขยายตัวเข้าสู่ธุรกิจด้านใหม่ๆนั่นเองนะคะค่ะจะเหลืออีกหนึ่งข้อก็คือขั้นตอนในการการจะทำแผนการตลาดนะคะ ตรงสิ่งนี้สิ่งสิ่งที่สำคัญเลย มันจะมีประกอบไปด้วย ห้า หัวข้อนะคะ หนึ่ง ศึกษาสภาพแวดล้อมขององค์กรเกี่ยวกับ อนาคต สอง กำหนดวัตถุประสงค์ และเป็นการกำหนดว่าจะทำอะไรเพื่อใครในการกำหนดวัตถุประสงค์นั้นจะต้องรัดกุมและครอบคลุมสิ่งที่ต้องการนั้นด้วย สาม การสร้างเป้าหมายก็คือจำนวนที่เราจะระบุไว้นะคะ สี่ กำหนดแผนการดำเนินงานมาถึง กำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานต่างๆ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ห้า แผนปฏิบัติงานในการดำเนินการของกิจกรรมต่างๆที่เรากำหนดไว้ตรงตามเป้าหมายหรือไม่ สำหรับในบทที่สี่ สองเรื่องนี้คุณครูก็ได้อธิบายไปหมดแล้วและ ชี้แจงนะคะของเนื้อหาตรงนี้ค่ะสำหรับในครั้งนี้เดี๋ยวเชิญอาจารย์หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ในสองบทนะคะของคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะสนุกสนานกับการชมคลิปเสร็จแล้วนะคะ อ่านใบความรู้ทำใบงานนะแล้วก็จะมี แบบทดสอบนะคะ
แบบสอบค่ะค่ะ
ใน Classroom นะคะของเรานะเพราะฉะนั้นแล้ว ติดตาม ชมคลิปต่อไปนะคะในหัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ในตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ